สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ บ้านไอดินนะคะจะพามาทำขนม ทองเอกสูตรใช้ไข่ไก่ค่ะเป็นคลิปแรกของบ้านขนมไอดินนะคะจะมาแนะนำการทำขนมทองเอกนะคะซึ่ง บ้านนี้ทำมาสักพักแล้วค่ะทำมาจำหน่ายด้วยแล้วก็ทำไว้เวลามีงาน หรืออะไรเงี้ยค่ะไว้ฝากเพื่อนฝูงนะคะจะมาพามาดูส่วนผสมหลักๆของขนมทองเอกสูตรไข่ไก่นะคะตัวแรกนะคะจะเป็นแป้งสาลีนะคะบ้านนี้ใช้แป้งสาลีนะคะ ใช้ตาอะไรก็ได้ค่ะซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ อันที่สองจะเป็นน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้นะคะเพราะว่าตัวขนมจะมีสีเหลืองอยู่แล้วนะคะก็เลยสีน้ำตาลก็เลยจะไม่มีผลเท่าไหร่นะคะ ตัวที่สามนะคะจะเป็นสีผสมอาหารสีเหลืองไข่วินเนอร์นะคะหรือจะเป็นแบบผงก็ได้นะคะ ตัวที่สี่นะคะจะเป็นกลิ่นมะลินะคะแต่หากบ้านไหนไม่ชอบกลิ่นมะลิจริงๆขนมทองเอกสามารถอบควันเทียนได้นะคะสามารถใช้อบควันเทียนได้แต่เนื่องจากบ้านนี้ ไม่ค่อย มีเวลาอบควันเทียนเท่าไหร่ต้องใช้เวลานะคะแล้วก็บ้านนี้ไม่ค่อยถูกกับกลิ่น อบควันเทียนเท่าไหร่นะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแต่ถ้าจริงๆมันต้องใช้อบควันเทียนนะคะโดยปกติสูตรดั้งเดิม ต่อไปจะเป็นกะทิค่ะตาอร่อยดีหรือตา อะไรก็ได้นะคะหรือเป็นกะทิสดก็ได้ตามที่ทาง ทางผู้ที่จะทำขนมสะดวกเลยนะคะต่อไปนะคะจะเป็นไข่ไก่นะคะบ้านนี้ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์เล็กนะคะถ้ามีเบอร์ใหญ่ก็ได้บ้านนี้ใช้เบอร์เล็กก็เลยจะใช้อยู่ที่ห้าฟองนะคะต่อไปจะเป็นเกลือค่ะเกลือใช้เป็นหนึ่งหยิบมือค่ะไม่เยอะมากนะคะเพื่อให้รสกลมกล่อมในรสสัมผัสนะคะมีการตัดหวานนิดนึงเพื่อให้ขนมกลมกล่อมขึ้นนะคะต่อไปจะเป็น ทองคำเปลวค่ะแบบแผ่นหรือเป็นแบบผงก็ได้นะคะแล้วก็แหนบสำหรับใช้ติดทองคำเปลวนะคะต่อไปจะเป็นพิมพ์ขนมค่ะ เป็นพิมพ์ขนมแบบเคาะก็ได้นะคะหรือจะเป็นแบบซิลิโคนอย่างนี้ก็ได้พิมพ์ขนมหาได้ซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่หรือทาง Shopee ได้นะคะส่วนแหนบตัวนี้แม่ค้าเนื่องจากว่าแม่ค้าทำขนมผกากรองอยู่แล้วนะคะหรือช่อม่วงนะคะ ก็จะใช้แหนบตัวนี้มาติดทองคำเปลวนะคะ แล้วก็อีกส่วนตัวของแม่สูตรของแม่ค้านะคะจะไม่มีน้ำเปล่าผสมนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ขนมมีความหวานมันของกะทิค่ะ เนื่องจากเราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ส่วนขนมทองเอกนะคะจะหน้าตาเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเตรียมกะทินะคะ บ้านนี้ใช้เป็นหม้อนะคะ บ้านนี้ใช้เป็นหม้อที่มีในครัวเรือนนะคะ แต่แยกมาทำเป็นขนม ให้เทกะทิลงไปในหม้อนะคะ แต่ถ้าใครมีกระทะเทฟลอนสามารถเทในกระทะเทฟลอนได้เลยนะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องผสมแป้งและกวนแป้งนะคะ หลังจากเราตั้ง น้ำกะทิไปสักพักนะคะ เปิดเป็นไฟกลางๆค่ะ ไม่แรงมาก พอดีบ้านนี้จะเป็นหัวแก๊สแบบหัวอินฟราเรดนะคะ ตัว ไฟมันก็เลยจะค่อยๆร้อน จะร้อนช้ากว่าหัวฟู่ปกตินะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลนะคะ ลงไปในนี้นะคะ ทางนี้ตวงไว้แล้ว เดี๋ยวสูตรเราจะแจ้งใต้โพสต์นะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ นิดหน่อย นะคะ แล้วเราก็จะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ที่กับกะทินะคะ ให้ละลายด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้เวลากวนกะทินะคะ ไม่นานมากนะคะ กะว่ากะทิเดือดนะคะ แต่ไม่ถึงกับแตกมันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นตะกอนของแตกมันกะทินะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำตัวนี้นะคะ ไปผสม ในแป้งแล้วก็ไข่ไก่นะคะ หลังจากที่เรากวนกะทินะคะ เรากวนทิ้งไว้ให้มันละลายแล้วก็เดือดพอร้อนแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็พัก ไว้ให้กะทิเย็นนะคะ หรือ อุ่นๆนิดนึงค่ะ ไม่จำเป็นต้องเย็นสนิท แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเวลาก็สามารถพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยก็ได้นะคะ ค่อยมาขั้นตอนการผสมแป้งแล้วก็แล้วก็กวนแป้งค่ะ เห็นไหมคะ หากเราใช้น้ำตาลทรายแดงสีของ น้ำกะทิของเราก็จะออกสีแดงๆนะคะ เราจะกวนถึงขนาดไหน เราจะกวนไม่ถึงกับเป็นยางนะคะ เพราะว่าถ้าหากกวนเป็นยางนี่ สามารถใช้ทำเป็นขนมสัมปันนีได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ เพราะว่าขนมสัมปันนีก็จะเตรียมน้ำกะทิเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าเขาจะกวนจนไฟอ่อนๆนะคะ สัมปันนีจะกวนไฟอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรอีกทีหนึ่งสำหรับขนมสัมปันนีนะคะ ขนมไทยโบราณ ว่าขั้นตอนทำอย่างไรในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็กวนนี้ค่ะ ละลาย ไม่ต้องกวนตลอดนะคะ เพราะว่าอ่า มันไม่จำเป็นต้องกวนตลอดทิ้งปล่อยไว้ให้เขาร้อนได้นิดนึงนะคะ โอเค นะคะ แล้วก็เราจะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ อาจจะใช้ไฟกลางไปหาแรงได้นะคะ เพราะเรา ไม่ไม่ได้ต้องการให้เขาเหนียว แต่ถ้าเราต้องการให้น้ำกะทิข้นเหนียวขึ้นนะคะ เราก็ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยว เพื่อให้กะทิไม่แตกมัน แล้วก็ข้นเหนียวเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ถ้ากะทิข้นเหนียวสังเกตยังไง ถ้ากะทิข้นเหนียวมันจะเป็นยางมะตูม แต่นี่มันไม่เป็นยางมะตูมเห็นไหมคะ ของกะทิกะทิข้นเหนียวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนน้ำยางมะตูมจะเป็นเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ ส่วนความหวานนะคะ หากเราต้องการ หวานมากหรือเพิ่มเติมความหวานได้เนี่ยก็สามารถลดหรือเพิ่มนะคะ ความหวานของของตัวน้ำตาลได้ ส่วนบ้านนี้นะคะจะ ขั้นตอนทำกะทิจะให้หวานโดดนิดนึง เพราะว่าเวลาเราผสมแป้งไปมันก็จะหวานพอดี แต่หาก คนที่ไม่ชอบหวานก็อาจจะลดน้ำตาลลงได้นะคะ จากสูตรสูตรนี้นะคะ จะได้ทำปนิไอขนม ทองเอกกี่ตัว เดี๋ยวเราจะมานับ ให้ดูนะคะ ว่าเราได้ขนมทองเอกทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนหลังจากที่น้ำกะทิเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสม ลำดับต่อไปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราใช้ตัวกลิ่นมะลินะคะ เพิ่มเข้าไป นะคะ นิดหน่อย แป๊บนึงนะคะ พอดีถ่ายเองอะไรเองเนาะ ก็เลยจะ ตะกุกตะกักนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่าภาชนะเราจะเปลี่ยนมาเป็นกระทะนะคะ หรือเป็นหม้อก็ได้นะคะ หรือเป็นกระทะธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครมีกระทะเทฟลอนแนะนำให้ใช้เทฟลอนนะคะ เพราะว่าเวลากวนแป้งนะคะ มันก็จะ ไม่ติดกระทะนะคะ นี่น้ำนะคะ ใส่เข้าไปนิดหน่อยนะคะ ตามความชอบนะคะ มานี้ก็อยากให้มันมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆนะคะ ไม่อยากให้มีกลิ่นฉุนมากนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่ถ้าใครแบบอยากแบบไม่ใส่เลยได้ไหมได้ค่ะ ไปอบควันเทียนก็ได้นะคะ ใส่ประมาณครึ่งฝานะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แล้วก็คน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 นะคะ ให้กลิ่นกะทิ เอ้ยกลิ่นมะลิ ละลายนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ส่วนผสมอื่นนะคะ คนคนคน ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นไข่แดงนะคะ ไข่ไก่เห็นไหมคะ แล้วให้เราแยกไข่ขาวออกให้เยอะที่สุดนะคะ ส่วนใส่ไข่ขาวที่เหลือสามารถไปทำเมนูอื่นได้ อย่างเช่น อาจจะเป็นทองเสวตก็ได้นะคะ คนจะรู้ไม่ค่อยรู้จักทองเสวต เพราะว่าทองเสวตจะมีการปรับสูตรนะคะ จากพี่คนหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรค่ะ เขานำไข่ขาวที่เหลือมาทำเป็นทองเสวตโดยใช้ไข่ขาว แล้วก็ผสมสีชมพูลงไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่แดง แล้วก็เทไข่แดงลงไปเลยนะคะ ให้ไข่แดงออกเยอะที่สุดนะคะ โอเค บ้านนี้จะเป็นไข่เบอร์เล็กนะคะ ก็เลยใช้ประมาณห้าฟองนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตพัก หน้าจอ แป๊บหนึ่งนะคะไข่แดงแล้วเราก็ คนคนคนไข่แดงให้แตกนะคะ แต่บางคนจะผสมแป้งก่อนก็ไม่ผิดนะคะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องกวนแต่ว่าเราต้องทำไข่แดงให้แตกช่วงกวนอยู่นี้เราไม่ต้องเปิดไฟนะคะเรากวนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นแป้งนะคะ หรืออาจจะใส่เป็นสีก่อนก็ได้หรือแป้งก่อนก็ได้นะคะอันนี้คือสีเหลืองไข่ของวินเนอร์นะคะ อาอาจจะใช้เป็นแบบผงก็ได้นะคะหรือถ้าใครแบบไม่อยากใช้เป็นสี ของ ผสมอาหารก็สามารถใช้สีเฉพาะของไข่แดงของไข่ไก่ก็ได้นะคะสีมันก็จะเป็นจางๆหน่อยแต่เนื่องจากว่า เพื่อความสวยของขนมเราก็จะใส่ประมาณครึ่งฝานะคะเราจะไม่ใส่เยอะมากสีจะไม่จัดมากนะคะเพราะว่าสีของทองเอกจะออกส้มๆนิดนึงนะคะ ก็ผสมผสมไปนะคะแต่ถ้าเราดูแล้วสีมันยังไม่เข้มเท่าไหร่เราก็อาจสามารถเพิ่มสีได้ตาม ความชอบของ ผู้ทำนะคะ บ้านนี้อยากให้สีออกสวยๆนิดนึงก็อาจจะเพิ่มไปนิดนึง นะคะ ประมาณหนึ่งฝาตะกี้ครึ่งฝาเนาะสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าไข่เราไม่ค่อย ฟองเล็กอะค่ะไข่เบอร์เล็ก สีของไข่ก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะคะ โอเค หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะให้เราเติมค่อยๆทยอยเติมแป้งเข้าไปอย่าเติมเข้าไปครั้งเดียวนะคะ อันนี้แป้งตวงไว้แล้วนะคะอยู่ในถุง โอเคเดี๋ยวส่วนแป้งพอเราเติมแป้งเข้าไปถ้าใครไม่มีตะกร้อก็ใช้เป็นไม้พายได้นะคะที่เราจะใช้กวนขนมนะคะ ไม่แนะนำเป็นตะหลิวนะคะ ให้ใช้เป็นตะกร้อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอืมโอเคแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีไข่เหลือติดเหลือนิดนึงเราก็จะ กวนไข่ลงให้หมดก่อน จ้าลูก พอดีมีลูกด้วย เลี้ยงลูกไปด้วยทำขนมไปด้วยนะคะ ค่อยๆใส่แป้งเข้าไปนะคะอย่าใส่ทีเดียว นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากเรากวนแป้งเสร็จแล้วแป้งจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราผสมแป้งเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วเราก็กวนแป้งให้เข้ากันก็จะประมาณเป็นประมาณนี้นะคะ อ่าถ้าคนไหนอยากให้เนื้อเนียนก็สามารถไปลองกระชอนเพื่อให้เนื้อเนียนแล้วก็เศษแป้งบางส่วนที่ยังไม่ละลายดีค่ะ ออกได้แต่บ้านนี้ไม่แนะนำ เพราะว่าเหนียวมากช้ามากนะคะจะใช้บ้านนี้จะใช้วิธีหลังจากกวนแป้งเสร็จจะนวดมืออีกนิดนึงนะคะเพื่อให้ เนื้อขนมเนียนเห็นไหมคะจะเป็นประมาณนี้ นะคะคราวนี้ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการกวนนะคะ โอเค การกวนขนมนะคะ ถ้า ให้ใช้เป็นไฟกลางไปหาอ่อนนะคะ แต่ช่วงแรกอาจจะใช้ไฟแรงได้ค่อยๆเคี่ยวนะคะ แล้วก็ถ้ากระทะมันร้อนมากนะคะ เราสามารถปิด เตานะคะ แล้วก็ใช้ความร้อนของกระทะ ในการกวนแป้งไปอีกนิดนึง พอกระทะเริ่มเย็นลงอีกนิดนึง เราก็ค่อยเปิด ไฟกระทะขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาว่ากวนต้องได้ระดับไหนนะคะ แล้วแป้งมันจะนุ่มแบบไหนนะคะ เห็นไหมคะ เราต้อง แล้วก็เทคนิคการกวนแป้งพวกของขนมทองเอกนะคะ คือพยายาม อย่าปล่อยนานมากนะคะ คล้ายๆกวนเรื่อยๆนะคะ คนแป้งไปเรื่อยๆ ลักษณะการกวนเหมือนกับกวนขนมทั่วไปหรือกวนแป้งพวกที่จำเป็นต้อง อ่าเพื่อให้เนื้อมันเนียนด้วย แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ แล้วก็แป้งจะได้สุกทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่ากวนแป้งต้องได้ระดับไหนนะคะ จะพอยังไง อย่าลืมนะคะ กวนแป้งหากเป็นเตาที่บ้านเป็นเตาหัวฟู่ เขาความร้อนเขาจะอยู่ตรงกลางเยอะนะคะ ให้พยายามเขี่ยตรงกลาง เพราะมันจะไหม้ตรงกลางก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นหัวอินฟราเรดหรือเตาไฟฟ้าค่ะ ก็จะง่ายหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเตาก็สามารถใช้กระทะไฟฟ้าในการกวนได้นะคะ ก็ใช้การ ถ้ามันกระทะร้อนมากก็ถอดปลั๊กหรือปิดสวิตช์ลง แล้วก็กวนในกระทะให้แป้งมัน สุกอีกนิดนึง แล้วก็พอกระทะเริ่มเย็นก็ค่อยเปิดไฟได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากกวนแป้ง อ่า ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นกระทะก็ประมาณนี้ก็จะใช้เวลากวนประมาณไม่นานนะคะ ก็จะประมาณ สิบนาทีไม่เกินนี้นะคะ แต่ถ้าแป้งจำนวนเยอะขึ้นหรือแป้งจำนวนน้อยลงก็ขึ้นอยู่กับ เวลาก็จะลดหลั่นตามจำนวนแป้งในการกวน เห็นไหมคะว่าแป้งเริ่ม เป็นก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงหลังจากกวนแป้งเสร็จนะคะ โอเค โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่สุกดีนะคะ แป้ง เดี๋ยวจะให้ดูแป้งนะคะ ว่าถ้ากวนไปสักหน่อยมันจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้ารู้สึกว่าไฟกระทะมันร้อนเห็นไหมคะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ โอเค แล้วเราก็กวนต่อโดยที่ไม่มีแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากเสร็จนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแป้ง ถ้าสุกแล้วจะสังเกตยังไง อันดับแรกนะคะ สังเกตว่าพอเรากวนแล้วเห็นไหมคะว่ามันไม่ติดกระทะมันร่อนออกเป็นก้อนนะคะ สองก็คือให้สังเกตที่ไม้พายนะคะ ไม่มีแป้งติดที่ไม้พายแล้วนะคะ สามก็คือเราสามารถ แบ่งหยิบแป้งขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะ ใช้ไม้พายตักขึ้นมานะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ปั้นดูนะคะ พอดีสีทั้งก้อนก็ได้นะคะ หรือจะนวดเป็นก้อนต่อก้อนที่จะทำ ก็ได้นะคะ สุดแท้แต่ สุดแต่แต่ความขยันเนาะ ของบ้านนี้จะนวดทีละก้อนนะคะ ก็คือนวดครั้งละหนึ่งก้อนแล้วก็กดใส่พิมพ์นะคะ เพราะบางทีถ้านวดก้อนใหญ่ถ้าเรานวดไม่ดีนะคะ แป้งมันก็จะยังเป็นแยกชั้นอยู่เนาะโอเคนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราแป้งเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะ มานวดแป้งกัน แต่อันนี้เราจะสาธิตก่อนสักหนึ่งชิ้นถึงสองชิ้นนะคะ นวดนะคะ นวดให้เนียนเลยนะคะ จะใช้ที่นวดนวดกับ ที่นวดแป้งเบเกอรี่หรือถาดอลูมิเนียมได้นะคะ แล้วคราวนี้เราก็มาแบ่งแป้ง จำนวนน้ำหนักของแป้งแต่ละชิ้นขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์นะคะ ว่าเราจะใช้พิมพ์ กดหรือพิมพ์ ซิลิโคนท่านไหนสะดวกใส่ถุงมือก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่า แม่ค้าบ้านนี้จะไม่ค่อยสะดวกใส่ถุงมือสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันติดถุงมือ ถุงมือมันติดแป้งแล้วทำให้ เวลาทำติดขนมนี่นะคะ แล้วเราก็กดพิมพ์ออกปึ๊บ ที่จริงกดสองมือนะคะ มันก็จะได้รูปลักษณะนี้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่า แป้งจะหมดนะคะ ถ้ามีพิมพ์หลายๆรูปแบบก็ใช้ได้ หรือเป็นพิมพ์กด หรือแบบพิมพ์แบบเคาะก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก อันนี้พิมพ์ลายดอกเบญจมาศเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหลังจาก เราตกแต่งหน้าขนมและโดยทองคำเปลวแล้วก็ทองคำแบบ glitter นะคะ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวอย่างขนมที่ทำก็ติดทั้งทองคำเปลวแล้วก็ glitter นะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายตอนขั้นตอนการติดทองคำเปลวกับ glitter เพราะว่ามันต้องใช้สองมือนะคะ ไม่พอดีไม่มีคนช่วยจับช่วยถ่ายนะคะ สามารถ ทองคำเปลวสามารถใช้แหนบสองอันนะคะ แล้วก็ฉีกแล้วก็แปะลงนะคะ กดกดลงนิดหนึ่งนะคะ ส่วน ตัวทองตัวนี้นะคะ ตัวทองคำแบบ glitter เนี่ยสามารถใช้พู่กันเล็กๆนะคะ จุ่มไปที่ ผง glitter ทองคำนะคะ แล้วก็มาแตะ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 ที่หน้าขนมนะคะ มันก็จะติดก็จะสวยงามอย่างนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ขั้นตอนการทำขนมทองเอกขอบคุณค่ะ